Number one portable fan brand นะครับแหมไม่รู้พูดเองเออเองหรือเปล่าไม่รู้เนาะนี่อะไรพวกสายสายห้อย สายห้อย ประมาณนี้ สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ เอ พี Techlife เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับพิเศษสุดเลยนะครับ เราอยู่กับตัวนี้เลยนะครับ กล่องสวยงามมากนะครับ เจ แอล นะครับ คืออะไรวะ เจ แอล นะครับ ดูยี่ห้อมันก่อนนะครับ Jisulife นะครับอ่าคงอ่านประมาณนี้นะฮะ ถ้าไม่อ่านไม่ผิดนะ อ่ามันคืออะไรครับ Handheld นะครับ Fan Ultra One นะครับ the world's number one portable fan brand นะครับแหมไม่รู้พูดเองเออเองหรือเปล่าไม่รู้นะมันคืออะไรคือพัดลมนะฮะมือถือนั่นเองนะครับ พลัง Turbo Jet นะฮะอ่ะเรามาดูรอบกล่องก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ กล่องสวยหรูนะ น้ำหนักใช้ได้เลยนะครับอ่าอ่ะแกะกล่องกันดีกว่านะครับแล้วใครที่สนใจอยู่นะครับ ก็ลองดูให้จบนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะสำหรับตัวนี้ ผมก็จัดมาเพราะว่าเห็นน่าสนใจดีนะครับ น่าจะนำมาใช้กับชีวิตประจำวันได้พอสมควรนะครับอ่ากล่องสวยงาม เปิดมาโอ้โหอย่างกระเป๋า Hermès นะฮะ <laughs> มามีอะไรบ้าง นี่ตัวพัดลม อย่าเพิ่งดูนะฮะ ตาม step ดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ accessory มีอะไรบ้าง นี่อะไร อ๋อพวกสายสายห้อย สายห้อย ประมาณนี้ แล้วก็แน่นอนสายชาร์จนะครับ เป็น Type C กับ Type A แล้วก็จะมี Type C กับ Type C นะฮะ แล้วอันนี้คือ อันนี้คือ อันนี้คืออะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ย แท่ง อ๋อ น่าจะเป็นทำความสะอาดนะ น่าจะดึงขึ้นมาแล้วเป็นไม้กวาดอะไรเงี้ย เนี่ยขนๆนะเออนี่ไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องดูหรอก ดึงขึ้นมาปุ๊บเป็น เป็นแบบให้เช็ดอะไรเงี้ย อ่ะ ผ่านไปนะครับ accessory จบแล้ว เรามาดูที่ตัวหัวต่างๆนะครับ มันจะมีหัวแบบนี้ เหมือนกับว่าเพิ่มพื้นที่ในการฉีดให้มันรวมรวมพัดลมเนาะ รวมลมให้มาอยู่ตรงแถบนี้แล้วก็พ่นไปสำหรับคนที่ต้องการเข้าซอกหรืออะไรอย่างนี้นะอันนี้ต่อมานะครับ เป็นแบบนี้ ผมชอบอันนี้นะ เพราะว่ามันรวมทั้งหมดแล้วไปอยู่กระจุกเดียว มันจะแรงมากเลยนะครับ ถือว่าดี อันนี้คือฐานของมันนะนะครับ เอาไว้ต่อที่ตูดแล้วก็ตั้งได้มั่นคงขึ้น แล้วก็ข้างล่างมียางด้วยนะครับ เวลาติดแล้วมันจะวางมันจะหนึบดีนะครับ แล้วก็มีรูแล้วต่อขาได้ด้วยเนาะ พวกมาตรฐานพวกขากล้องต่างๆนะครับผมก็เอาไปเชื่อมต่อขาต่างๆ เพื่อใช้งานได้นะครับ
อ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างของเครื่องดูนะครับ มีอะไรครับ อันนี้จะเป็นถุงผ้านะครับ ก็เป็นกำมะหยี่อย่างดีนะฮะ เอาไว้ใส่นะครับ มีโลโก้นะครับ เจ แอล นะ สวยงามเลยนะครับ แต่สำหรับผมคงไม่ได้ใช้นะฮะ พับเก็บเหมือนเดิมดีกว่านะครับ อ่าเก็บเข้าไปนะฮะเสร็จแล้วอ่ะเรามาดูที่ตัวพัดลมดีกว่านะครับอันนั้นเต้นนะครับสวยงามเลยนะครับตัวพัดลมตัวนี้นะครับน้ำหนักใช้ได้นะฮะ มา เรามาดูกันนะครับ รูปร่างหน้าตาสวยงามทันสมัยนะครับวัสดุดูดีเลยทีเดียวนะครับ ข้างหน้ามีปุ่มเปิดนะแล้วก็มีโลโก้นะครับ Jisulife นะครับ สวยงามมีคำเตือนให้อ่านนะครับ ข้างหลังอ่านะครับดูข้างหน้าก่อนอันนี้จะเป็น มีไฟนะฮะข้างหลังจะเป็น ดูดลมเข้าไปนะครับแล้วข้างล่างก็จะมีที่ใส่นะฮะที่แขวน ยู เอส บี Type C นะครับเป็นรูชาร์จนะครับ อันนี้ที่แขวนนะครับ ที่โชว์ให้ดูตะกี้นะ อ่าข้างหน้านี้เป็นปุ่ม power นะแล้วก็นี้ก็เลื่อนระดับความแรงนะครับ ใช้งานง่ายๆครับไม่มีอะไรนะครับ อ่ะเราลองมาเปิดดูดีกว่านะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากอะไรนะ นะ อันนี้นะครับจะมีระบบไฟนะตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะไฟก็จะติดนะแบบนี้นะครับ ก็มีการบอกสถานะนะครับของเครื่องนะครับว่า อ่ามันใช้งานอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ลองกดวนๆดูครับ อ่ะให้เราลองมาเปิดดูนะครับเห็นไหมครับจะมีตัวเลขนะครับแปดสิบเจ็ดนี่คือเป็นเปอร์เซ็นต์ของแบตที่คงเหลือนะครับ แต่แล้วมันก็จะมาโชว์ระดับของพัดลมนะตอนนี้ขึ้นต้นด้วยหนึ่งเห็นไหมครับ มันจะมีหนึ่งถึงร้อยนะเลื่อนไปเห็นไหมก็จะแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเสียงค่อนข้างดังนะครับแต่ว่าพอดีไมค์มีปัญหานะครับก็เลยไม่มีเสียงในนั้นนะ <laughs> สรุปแล้วคือมันดังมากนะครับ ลมแรงสุดๆนะครับพอปรับเป็นร้อยนี่ดังจริงๆนะครับ โดยรวมใช้ได้เลยนะครับอ่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงรวดเร็วนะครับปรับความแรงได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะฮะ ไฟก็จะบอกสถานะต่างๆนะ โดยรวมโอเคครับดีเยี่ยมครับสวยงามน้ำหนักดีนะครับ นะไฟสวยเลยทีเดียวนะครับเวลาตั้งแคมป์อะไรก็เปิดให้มันมีแสงสว่างได้เหมือนกันนะนะครับ มันก็จะมี สว่างค่อยสว่างมากกระพริบอะไรอย่างเงี้ยนะลองเล่นดูนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ นะครับสวยงามมากนะครับโดยโดยรวมใช้งานดี ผมเห็นมาขายนานสักพักก็แหละนะครับก็ไม่รู้จะ อดใจไหวยังไงก็ต้องจัดมานะฮะ อ่าลองมาใส่ฐานกันดูดีกว่านะครับ ตัวนี้ฐานก็ยัดลงไปอย่างนี้นะ นะข้างหลังเนี่ยมันจะมีเว้าๆเห็นไหมก็ใส่อย่างนี้ยัดเข้าไปนะครับแน่นเลยนะครับคราวนี้ก็ ตั้งได้ดีเยี่ยมเลยนะครับไม่ขยับนะครับข้างล่างมียางได้ไงดูแข็งแรงบึกบึนครับพอใส่อย่างนี้เข้าไปแล้วรู้สึกว่าพร้อมลุยนะ อ่าแล้วก็อันนี้นะฮะผมลองใส่ให้ดูนะครับ กดไปก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับก็แรงดีนะฮะ แบบนี้นะครับเป็นแบนๆนะแล้วแต่ ว่าผู้ใช้จะใช้งานแบบไหนอาจจะไปส่องตามรูที่มันเป็นซอกแบนๆเนาะก็ใช้อย่างนี้ก็โอเคอยู่นะเป่าลมเป่าฝุ่น อันนี้ผมชอบอันนี้นะครับเวลาใช้งานแล้วรู้สึกว่ามัน แรงดีมันพุ่งมันจุดเดียวเนี่ยเวลาเป่าโต๊ะคอมอะไรเงี้ยรู้สึกว่า โคตรดีนะครับ อืม มันแรงกว่านี้นะนะครับ รูนี้เยี่ยมมากเลยนะครับ อ่าครับพัดลมตัวนี้นะครับก็ จัดมาในราคาประมาณราคาเต็มนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับ มีส่วนลดนะฮะลดไปลดมาผมนี่ ทั้งลดทั้งได้ cashback อะไรรวมไปประมาณนี้เหลือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทเองนะครับ ของไทยก็มีขายนะครับ นะคุณก็ไปซื้อได้แต่ว่าของไทยจะ ดูผมว่าไม่สวยเท่านี้นะ อันนี้ดูสวยพลาดไม่ได้ที่ต้องจัดเลยนะฮะ จัดมาก็ใช้ไม่ใช้ไม่รู้แต่จัดมาก่อนนะ <laughs> เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะผมว่าคุ้มค่านะครับ ถ้าได้ส่วนลดนะนะครับ ถ้าคุณเก็บส่วนลดตัวอะไรเงี้ยเหลือพันต้นๆเนี่ยผมว่าคุ้ม นะครับ แบตใช้งานดีนะครับ วัสดุดีเยี่ยมเลยนะครับ ดูดีของรอประมาณสักแปดวันไม่นานครับ ส่งจากเมืองจีนมานะครับ ไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะครับ โดยรวมดีนะครับ ถ้าสนใจก็กดสั่งซื้อนะฮะใต้ลิงก์นะครับ ใต้คลิปนะครับมีลิงก์อยู่นะ แหมให้กดใต้ลิงก์อยู่นั่นนะ <laughs> อ่า อ่ะสวยงามเลยนะครับ ใครอยากจัดก็จัดนะครับ ผมจัดมาแล้วนะ รับรอง ถูกใจประทับใจแน่นอนนะครับ มีปัญหาอะไรก็สอบถามนะฮะ คอมเมนต์มาได้นะครับ การรับประกันก็ไม่น่าจะมีนะครับ เพราะว่าส่งมาจากจีนเนาะนะครับ นี่เลยนะครับ กล่องของมัน นะครับ number one เลยนะครับเนี่ย the world นะครับ number one นะครับ portable fan นะครับ นะฮะ ก็น่าจะนิยมอยู่ขายดีมาก สามพัน กว่าชิ้นนะ ผมว่าโอเคนะ อ่ายังไงกด ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ยังไงผมขอไปก่อนนะฮะ แล้วก็ นะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีน่าสนใจเนาะนะครับแล้วคลิปนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I never really know what's going on. And